ยามค่ำของฤดูฝนในภาคเหนือ เย็นชื้นและเงียบงัน ถนนสาย หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด ที่ตัดผ่านป่าเขา เริ่มเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายของวัน ไฟข้างทางบางดวงกระพริบ บางดวงดับมืด มีเพียงเสียงล้อรถบดทับพื้นถนน และเสียงฝนปลอยเบาๆ สลับกับเสียงสายลมที่หวีดหวิวลอดหน้าต่างเข้ามา พงษ์ชายวัยกลางคน ผู้มีใบหน้าหมองเศร้า ดวงตาแห้งแล้ง และมีร่องรอยความอ่อนล้าเกาะกิน ขับรถบัสสาย เก้าแปด ด้วยท่าทีเงียบขรึม มือจับพวงมาลัยแน่น ทั้งที่ถนนโล่ง และไม่มีรถสวนมาแม้แต่คันเดียว รถของเขาเป็นบัสรุ่นเก่า สีขาวลอกล่อนเป็นคราบสนิม หน้าปัดวิทยุหมุนไม่ค่อยได้ แต่ยังใช้งานได้อยู่บ้าง เขาเปิดเพลงเก่าแนวลูกกรุงจากยุค แปดสิบ ให้ดังพอแทรกความเงียบ เพลงโปรดของเขา เพลงลืมไม่ลง คลอเบาๆ เคล้ากับเสียงฝน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที พงจอดรถตรงป้ายประจำใกล้โค้งทางขึ้นเขา แม้จะรู้ว่าไม่มีใครขึ้นในรอบนี้ แต่เขาก็ทำตามหน้าที่เหมือนทุกคืน หยุดรถ เปิดประตู รอหนึ่งนาที แล้วค่อยออกรถ ข้างทางมีเพียงพงหญ้าชื้น ฝูงหิ่งห้อยกระพริบแสงระยิบในความมืด ทันใดนั้นเอง เสียงฟ้าร้องคำรามดังก้อง ก่อนสายฟ้าจะผ่าลงไม่ไกลจากป้ายรถ จังหวะนั้นเอง เด็กสาวคนหนึ่งในชุดนักเรียนกระโปรงน้ำเงินเสื้อขาว ปรากฏตัวขึ้นเงียบๆตรงป้าย เธอยืนเปียกโชก ท่ามกลางฝนที่ตกพรำ รอยยิ้มของเธอเหมือนจะฝืน ไม่ใช่ยิ้มที่แสดงความดีใจหรือเป็นมิตร แต่เป็นยิ้มที่คล้ายจะเย้ย หรืออาจจะเศร้าลึกๆอยู่ภายในแววตา
พงขมวดคิ้วทันที เด็กบ้าเลยวะ มายืนคนเดียวตรงเนี้ย เขามองซ้ายขวาไม่เห็นใครอื่น ก่อนจะเปิดประตูด้วยสัญชาตญาณของคนทำงานบริการ เด็กสาวขึ้นรถมาเงียบๆ ไม่พูดอะไร ไม่สบตา เธอเดินช้าๆ ไปยังเบาะหลังสุดของรถแล้วนั่งลงอย่างเรียบร้อย กระเป๋านักเรียนเปียกน้ำวางไว้บนตัก พงเหลือบมองเธอผ่านกระจกมองหลัง ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ แล้วเริ่มออกรถอีกครั้ง แต่ในใจกลับรู้สึกแปลกๆ เด็กที่ไหนวะ ป่านนี้โรงเรียนก็ปิดแล้ว ขึ้นมาทำไมไม่พูดสักคำ หรือจะหลงทาง แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกก็คือ แม้จะมองผ่านกระจกหลายครั้ง แต่เธอกลับนั่งอยู่ในเงามืดตลอด ไม่มีแสงใดส่องถึงหน้าเธอได้ชัดเจนเลยแม้แต่นิดเดียว และบางช่วงขณะที่รถกระแทกหลุม หรือไฟสะท้อนเงาภายในรถ เขาเหมือนจะเห็นรอยเลือดที่เปรอะตรงชายกระโปรงนักเรียนของเธอด้วย
รถบัสสาย เก้าสิบแปด ค่อยๆ ลัดเลาะเส้นทางขึ้นเขา ไฟหน้าสาดส่องไปตามทางคดเคี้ยว สะท้อนละอองฝนที่ยังโปรยปลายลงไม่ขาดสาย ภายในรถยังคงว่างเปล่า มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ คละเคล้าเสียงน้ำฝนกระทบหลังคา บรรยากาศหนาวเย็นอย่างไม่ปกติ ราวกับมีไอเย็นแผ่ซ่านออกมาจากมุมใดมุมหนึ่งในรถ พงเหลือบตามองผ่านกระจกมองหลังอีกครั้ง เธอยังอยู่ตรงนั้น นั่งนิ่ง ท่าเดิม ไม่มีขยับ แต่แปลก เงาของเธอไม่สะท้อนในกระจก เขาขมวดคิ้ว สายตาเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาเห็นจริง หรือภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า เขาตัดสินใจหันไปมองด้วยตาตรงๆ แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเกือบหยุดเต้น เบาะหลังว่างเปล่า ไม่มีเด็กสาว ไม่มีรอยนั่งเปียก ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่เงา เขาหันขวับกลับมาที่ถนน รีบประคองรถให้มั่น มือสั่นเล็กน้อย เหงื่อเริ่มซึมทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ กูตาฝาด หรือมันขึ้นมาจริงๆวะ อย่าไปคิดมากพง อย่าไปคิดมาก เสียงเพลงลูกกรุงจากวิทยุ เริ่มมีสัญญาณรบกวนดังขึ้น จากนั้นก็เงียบหายไปในชั่ววินาที และแล้วในความเงียบ เสียงกระซิบแผ่วเบา เย็นเยือก ดังขึ้นใกล้หูข้างซ้าย ไม่ใช่จากลำโพง ไม่ใช่จากด้านหลัง ไม่ใช่จากข้างนอก แต่เป็นข้างหูเขาเลย ลุง จำหนูได้ไหม
พงชะงัก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง หูอื้อ สมองพร่าเบลอ เขารีบมองกระจกหลังอีกครั้ง แสงไฟในรถเริ่มกระพริบ แปลก มันกระพริบเหมือนมีจังหวะ กระพริบ พลึบ เงียบ พรึบ เงียบ และในช่วงจังหวะที่ไฟเปิด พงรู้สึกได้ถึงเสียงฝีเท้าแผ่วๆ ที่เดินจากท้ายรถ กึก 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 เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ คล้ายฝีเท้าเปลือยเปล่าที่เปียกฝน เดินมาตามพื้นเหล็กที่สั่นสะเทือนเบาๆ พงกลืนน้ำลาย เขาพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นเพียงเรื่องที่คิดไปเอง แต่เสียงมันใกล้เข้ามา ใกล้ขึ้น จนเขาแทบไม่กล้าหายใจ จากนั้น เสียงแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนพูดชัดใกล้ข้างหูมากกว่าเดิม ราวกับลมหายใจเป่ารดต้นคอ ถ้าลุงไม่จำ งั้นหนูจะช่วยให้นึกออก
ทันใดนั้น กระจกมองหลังร้าวเป็นเส้นๆ คล้ายมีแรงกดกระแทกจากด้านในกระจกเอง พงแทบปล่อยพวงมาลัย เขารีบประคองรถ บีบแตรเสียงยาวอย่างไม่รู้ตัว พร้อมคำสบถหลุดปากเบาๆ บ้าเอ้ย นี่มันอะไรของมันวะ รถยังคงแล่นต่อ ท่ามกลางความเงียบที่เปลี่ยนไปเป็นความหลอนสะสม เหมือนสิ่งที่อยู่ในรถ ไม่เพียงแค่จะให้เขาเห็น แต่มันกำลังพยายามให้เขาจำบางอย่างที่เขาไม่อยากจำ เขาเริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ เบาๆ จากเบาะหลัง เสียงของเด็กสามคนหนึ่งที่อัดอั้น เหมือนความเจ็บปวดฝังรากลึกนานหลายปี เสียงที่เขาคุ้นเคย แต่ฝืนลืมมันมาตลอด
ฝนยังตกไม่ขาดสาย ล้อรถบัสบดไปตามถนนลาดยางที่เริ่มแตกร้าว คล้ายถูกปล่อยทิ้งร้างนานหลายปี ไฟถนนไม่มีสักดวง มีเพียงแสงจากหน้ารถ ที่ฝ่าหมอกหนาและต้นไม้สูงทึบสองข้างทาง พงเริ่มสังเกตว่าทางที่เขากำลังขับอยู่ ไม่ใช่เส้นทางเดิมที่คุ้นเคย แม้จะขับเที่ยวนี้มาเป็นพันครั้ง แต่ถนนตรงหน้า เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ข้างทางปรากฏป้ายไม้กกเก่าทะลุหมอกขึ้นมา จอดป้ายนี้ เสียงแผ่วเบาของเด็กสาวดังขึ้นจากเบาะหลัง ทั้งที่เขาแน่ใจว่าเมื่อครู่ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ราวกับมือของเขาขยับไปดึงเบรกเองโดยไม่รู้ตัว รถค่อยๆชะลอ แล้วหยุดหน้าป้าย พงเพ่งมองป้าย ไม้ผุผุ มีคราบตะไคร่เขียวขึ้นจับ มีตัวอักษรลอกล่อนที่เขาอ่านไม่ออก มองทะลุป้ายไปด้านหลังคือ ป่าทึบ ไม่มีบ้าน ไม่มีถนน ไม่มีไฟ ไม่มีเมือง ไม่มีวี่แววของผู้โดยสารสักคน พงเปิดช่องเก็บของข้างเบาะ หยิบแผนที่รถบัสสาย เก้าแปด ที่เขาใช้มาตลอดปีขึ้นมากางดูด้วยมือสั่นๆ เขาไล่สายตาตามจุดจอดปกติ แต่ไม่มีชื่อป้ายนี้อยู่เลย นี่มันอะไรกันวะ ป้ายบ้าอะไร มาจากไหน เขาพึมพำอย่างไม่แน่ใจว่าฝันอยู่หรือเปล่า หยิบไฟฉายขึ้นมาส่องออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง ป่าข้างทางนิ่งเงียบจนผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงกลางคืน แต่เมื่อเขาหันกลับมา ภายในรถเต็มไปด้วยผู้โดยสาร
เต็มแน่นทุกที่นั่ง ทั้งชาย หญิง วัยรุ่น เด็ก คนแก่ ทุกคนนิ่ง ไม่มีเสียง ไม่มีการขยับ นั่งจ้องตรงไปข้างหน้าอย่างไร้ชีวิต แสงไฟภายในรถเริ่มส่องให้เห็นชัดเจน ผู้หญิงคนหนึ่ง มีเศษกระจกเสียดทะลุกะโหลก เด็กชายตัวเล็ก นั่งซบอกแม่ที่ตัวไหม้เกรียมจนหนังหลุด ชายวัยกลางคนคอพับผิดธรรมชาติ เลือดไหลลงที่นั่ง บางคนเหมือนจมน้ำ เสื้อยังเปียกโชก ผมพันใบหน้า พงตกใจสุดขีด เขากระโดดลุกจากเบาะคนขับ หันขวับไปมองรอบรถ ตะโกนออกมาสุดเสียง ใครวะ พวกแกเป็นใคร แต่ไม่มีเสียงใดหลุดจากปาก เขาอ้าปากเต็มที่ แต่เหมือนลำคอถูกบีบ เสียงถูกกลืนหายไปในอากาศ หูเริ่มอื้ออีกครั้ง ภาพรอบตัวเริ่มสั่นเบาๆ ราวกับโลกทั้งใบ สั่นตามการเต้นของหัวใจ ทันใดนั้น เด็กสาวในชุดนักเรียนคนนั้น ก็ปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้เธอยืนอยู่ตรงกลางทางเดินระหว่างเบาะ เธอมองตรงมาที่เขา ลุงยังจำไม่ได้หรอ ว่าเคยขับพาหนูมาที่นี่แล้ว เธอยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้น เย็นเยียบ และในเงาสะท้อนจากกระจกหน้ารถ
เขาเห็นตัวเองนั่งอยู่หลังพวงมาลัย ในสภาพเลือดอาบเต็มหน้า เสื้อเปื้อนควันและฝุ่นเหมือนผ่านอุบัติเหตุรุนแรง แวบหนึ่ง ภาพ flashback สั้นๆ ปรากฏในหัวเขา เสียงกรีดร้องของผู้โดยสาร เสียงเบรกแตก รถไถลลงเหว เสียงเหล็กขูดกัน เปลวไฟ เลือด เสียงเด็กร้องไห้ แล้วทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้ง
รถบัสคันเก่ายังคงเคลื่อนตัวช้าๆ ไปตามถนนลึกลับที่ไร้ชื่อ ท่ามกลางป่าทึบที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ ไม่รู้ปลายทาง ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีเสียงนาฬิกา ไม่มีแม้แต่เวลา พงษ์นั่งนิ่งที่เบาะคนขับ มือสั่น พวงมาลัยเย็นเฉียบแม้จะไม่มีแอร์ ภายในรถเงียบสนิท ผู้โดยสารเงียบกริบ ราวกับภาพฝันร้ายที่เขาปฏิเสธจะเชื่อว่ามีอยู่จริง
จากนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากกระเป๋าเสื้อที่อกด้านใน ติ้ง เหมือนเสียงแจ้งเตือนมือถือ ทั้งที่โทรศัพท์เครื่องนั้น เขาไม่ได้ใช้งานมาหลายปีแล้ว พงชะงัก ก่อนจะค่อยๆล้วงมือเข้าไป หยิบโทรศัพท์ออกมา หน้าจอติดเองทันที ทั้งที่เครื่องนั้นไม่มีแบตมาก่อน มีการแจ้งเตือนขึ้นหนึ่งรายการ ภาพข่าว อุบัติเหตุรถบัสตกเหว เสียชีวิตหมู่ ยี่สิบสี่ ราย พงจ้องหน้าจอ นิ้วกดเปิดโดยไม่รู้ตัว ภาพขึ้นชัดเจน ภาพรถบัสคันหนึ่งตกลงไปในหุบเหว หลังคาฉีกออก เบาะหลุดลอยเกลื่อนผู้โดยสาร กระเด็นออกมานอนระเนระนาด มีภาพหนึ่งซูมเข้า ศพเด็กสามในชุดนักเรียน นอนอยู่ข้างศพหญิงวัยกลางคน
ตรงมุมล่างของจอคือชื่อเธอ ดอยอ ฝน อายุ สิบสี่ ปี ผงเบิกตากว้าง ชื่อฝน ไม่ใช่ชื่อแปลกหน้า ไม่ใช่แค่ผู้โดยสาร เธอคือหลานสาวแท้ๆของเขาเอง ภาพข่าวเลื่อนลงอัตโนมัติ รายชื่อผู้เสียชีวิตปรากฏเรียงยาว ทุกชื่อคือผู้โดยสารที่เขาเห็นบนรถเมื่อครู่ บางคนมีชื่อเล่นเขาคุ้น บางคนคือนามสกุลที่เขาเคยอ่านผ่านๆจากรายงานอุบัติเหตุ หัวใจพงแทบหยุดเต้น มือเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เขาทรุดลงกับพวงมาลัยอย่างหมดแรง แล้วทุกอย่างก็พร่ามัว ความทรงจำที่เขาไม่อยากจำ ทะลักกลับเข้ามาราวเขื่อนแตก แปดปีก่อน เส้นทางเดิม ถนนเดิม
พงษ์ขับรถบัสคันเดิม เต็มไปด้วยผู้โดยสาร รวมทั้งฝน หลานสาวของเขา ที่ติดรถกลับบ้านต่างจังหวัด เพราะแม่ไม่ว่างมารับ ก่อนออกเดินทาง เขาแอบดื่มเหล้าขาวไปครึ่งขวด ด้วยความเครียดจากหนี้สินและปัญหาครอบครัว แม้รู้ว่าต้องขับลงเขาในตอนกลางคืน เขาก็ไม่สน คิดเพียงแค่ว่า อีกนิดเดียว เดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็ลืม เขาหัวเราะกับตัวเอง มองกระจกหลัง เห็นฝนหลับพิงหน้าต่าง ไม่เป็นไรหรอกหนูฝน เดี๋ยวตื่นมาก็ถึงบ้านแล้ว แต่แล้ว รถเบรกไม่อยู่ในโค้งหักศอก ถนนลื่นจากฝน รถหมุนคว้าง เสียงกรีดร้องดังสนั่น รถทั้งคันลอยละลิ้วลงเหว เหมือนฝันร้ายที่ช้าและยาวนาน พงเห็นหน้าฝน ครั้งสุดท้ายก่อนรถจะพลิกหลายตลบ เขาฟื้นขึ้นมาแค่คนเดียว ตำรวจและกู้ภัยเจอเขานอนสลบข้างซากรถ และในวันแถลงข่าว เขาโกหก รถเบรกแตกครับ ไม่ใช่เพราะผม ผมไม่ดื่มเลยวันนั้น
กลับสู่ปัจจุบัน น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว พงทรุดตัวลงกับพวงมาลัย สะอื้นไร้เสียง เสียงฝนจากภายนอกดังหนักขึ้น เหมือนฝนทั้งฟ้ากำลังตกลงมาชำระโทษ เสียงกระซิบแผ่วเบาอีกครั้ง ดังมาจากทั่วทั้งรถ ทุกคนให้อภัยลุง ถ้าลุงยอมรับความจริงได้ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดังแล่นอยู่เองแม้เขาไม่ได้จับพวงมาลัย ผ่านทางโค้งเดิม ผ่านจุดที่เคยตกเหว แต่ครั้งนี้เหมือนใครบางคนตั้งใจจะให้เขากลับมาอีกครั้ง
ฝนยังคงตกหนักเหมือนฟ้าร้องไห้ให้กับความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย ความเงียบในรถถูกกลืนด้วยเสียงหัวใจของพงที่เต้นถี่แรง หายใจไม่เป็นจังหวะ มือของเขากำพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดปูด ขณะรถบัสคันนั้นยังคงวิ่งไปข้างหน้า โดยที่เขาไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน ฝึบ เสียงวิทยุสื่อสารที่อยู่ข้างพวงมาลัยขาดขาดหายหายๆก็ดังขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ซี กึก พี่พงษ์รับด้วย รับด้วย เสียงแหบแห้งดังออกมาจากวิทยุ แม้มันจะไม่ได้ถูกแตะต้องมาเกือบ แปด ปี ตั้งแต่คืนอุบัติเหตุนั้น พงษ์หันขวับไปมองมือตัวแข็งค้าง จากนั้นเสียงนั้นก็ชัดขึ้น เที่ยวสุดท้ายแล้วนะ พี่พงษ์ถึงเวลาแล้ว ทุกคนรออยู่ รอพี่คนสุดท้าย เสียงนี้เขาจำได้ดี มันคือเสียงของเสน่ห์เพื่อนร่วมงานคนสนิท คนที่ขับรถคันถัดจากเขาในคืนนั้น และตายคาที่ขณะพยายามช่วยผู้โดยสารหลังรถตกเหว เสียงยังคงพูดซ้ำๆเหมือนแผ่นเสียงเก่า ทุกคนรออยู่ รอพี่คนสุดท้าย ตึง พงเหยียบเบรกเต็มแรง แต่รถไม่ชะลอแม้แต่น้อย เขาพยายามดึงเบรกมือ หมุนพวงมาลัย
แต่ทุกอย่างเหมือนถูกล็อก ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำพวงมาลัยร่วมกับเขา ไฟภายในรถดับวูบ เหลือเพียงแสงสลัวจากแผงหน้ารถ แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างผ่านทางกระจกข้างรถด้านซ้าย ภาพสะท้อนเลือนรางในความมืดกับแสงไฟกระพริบ คือเด็กสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่นอกตัวรถ ยืนอยู่บนบันไดข้างตัวถัง ฝน ในชุดนักเรียนเปียกโชกกำลังยิ้ม แต่ไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา มันคือรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เหมือนยิ้มทั้งน้ำตาและโกรธเกรี้ยวไปพร้อมกัน ดวงตาของเธอขาวโพลน ซีดราวกระสบจมน้ำ
ริมฝีปากแตกระแหง ฟันเลือดไหลกรังติดเหงือก เธอเกาะตัวถังรถแน่นขณะรถวิ่ง ไม่มีลม ไม่มีแรงเหวี่ยง สามารถผลักเธอออกไปได้ ลุงจะหนีไปไหนอีก ลุงยังไม่เคยกลับมารับผิดเลยสักครั้ง เสียงของเธอดังขึ้นในหัวของพงษ์
ไม่ผ่านลำโพง ไม่ผ่านลม ดังขึ้นตรงๆ เหมือนมีใครกระซิบอยู่ข้างในสมอง พงร้องลั่น บีบแตรบีบเบรกจนสุดแรง ร่างทั้งร่างเริ่มสั่นคลอน หยาดเหงื่อเย็นไหลเต็มหน้าผาก เขาหลับตาแน่น พยายามกลั้นเสียงสะอื้น พอแล้ว ขอร้อง กูขอโทษแล้วเว้ย แต่เสียงวิทยุกลับแทรกเข้ามาอีก คราวนี้ดังชัดจนสะเทือนลำโพงในรถ ยินดีต้อนรับกลับ สู่ปลายทาง พี่พงษ์ตูม แสงวาบจากฟ้าผ่าข้างทางทำให้ภาพรอบตัวชัดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที เขาเห็นว่ารถกำลังวิ่งลงสู่ทางโค้งคับแคบ ที่เขาเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อ แปด ปีก่อน แต่ครั้งนี้ ไม่มีราวกันตก ไม่มีป้ายเตือน มีเพียงป่าทึบกับแสงจากหลุมลึกที่เหมือนกำลังรอ เหมือนทางเดินของโลกหลังความตาย และที่นั่งในรถทุกที่นั่ง ตอนนี้เต็มแล้ว ทุกคนจ้องมาที่เขา ไม่ใช่สายตาอาฆาต แต่เป็นสายตาเศร้า สงสาร ปนรอคอย เงาของฝนปรากฏอีกครั้งในกระจกหลัง นั่งนิ่งอยู่ที่เบาะท้าย คราวนี้เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น หนูไม่ได้อยากให้ลุงตาย แค่อยากให้ลุงยอมรับ ว่าลุงทำอะไรไว้ รถยังคงวิ่งตรงไปข้างหน้า เสียงฝนเริ่มเบาลง เสียงวิทยุเงียบไป มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง ราวกับสิ่งสุดท้ายกำลังจะมาถึง
เสียงล้อบดพื้นดินแฉะแฉะ ค่อยๆชะลอลง แม้ไม่มีใครจับพวงมาลัย รถบัสสาย เก้าสิบแปด คันเก่า ก็หยุดนิ่งสนิทกลางป่าทึบดำมืด ไม่มีถนน ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีบ้านคน มีเพียงต้นไม้ใหญ่ห่มทับฟ้า ไร้แม้แต่แสงจันทร์ เหมือนว่าโลกทั้งใบ ถูกกลืนไปในความเงียบแห่งความตาย ตึง เสียงเบรกอากาศดังเบาๆ แล้ว ประตูรถก็เปิดเอง
ช้าๆ เสียงลมเย็นพัดวูบเข้าในรถ กลิ่นเปียกหม่นของดินปนกับกลิ่นธูปเก่าๆ ที่ไม่ควรมีอยู่ตรงนี้ พงนั่งนิ่งที่เบาะคนขับ เหงื่อท่วมตัว เสื้อเปียกแนบผิว หายใจถี่แรง ในขณะที่ผู้โดยสารทั้งคัน ร่างซีดเซียว ผมเปียกยุ่ง เลือดแห้งกรังบนใบหน้า ค่อยๆลุกขึ้นจากที่นั่งทีละคน ไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด เดินเรียงแถวลงจากรถอย่างเป็นระเบียบ เหมือนรู้ว่าที่นี่ คือที่ที่พวกเขาควรอยู่ เสียงฝีเท้าเปียกเดินผ่านทางเดินรถทีละคู่ ทีละก้าว บางคนเหลียวหลังมามองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า บางคนยิ้มบางๆ คล้ายให้อภัย บางคนร้องไห้โดยไร้น้ำตา สุดท้าย คนสุดท้ายที่ยังไม่ลุกขึ้นคือ ฝน เธอลุกจากเบาะท้ายสุดอย่างช้าๆ เดินมาตามทางเดิน กระโปรงนักเรียนเปียกปลิวเบาๆในลม ดวงตาของเธอยังคงว่างเปล่าแต่แน่วแน่ และเมื่อมาหยุดตรงหน้าพง เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย ยกมือที่เย็นเฉียบและซีดเซียวขึ้น ลง ถึงเวลาชดใช้แล้ว เสียงของเธอไม่ได้ดัง แต่มันดังก้องในใจเขา เหมือนเสียงของความจริงที่เขาเก็บไว้ทั้งชีวิต เหมือนเสียงของกรรมที่กลับมาทวงคืน พงพยายามเบือนหน้าหนี น้ำตาไหลพราก แต่มือของฝนกลับเอื้อมมาจับมือเขาเบาๆ ทันทีที่นิ้วของเธอสัมผัสมือเขา ภาพตัด เสียงแตรรถบัสยาวเหยียดดังก้องในหุบเขา ตูม
รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่กู้ภัย รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเสียงคล้ายระเบิดในหุบเหว เมื่อเดินทางไปถึง พวกเขาพบซากรถบัส ในซากรถ พวกเขาพบศพเพียงร่างเดียว ร่างของพงษ์คนขับ ในกระเป๋าเสื้อของพงษ์พวกเขาพบโทรศัพท์เครื่องเก่าเปิดค้างไว้ บนหน้าจอคือข่าวอุบัติเหตุเมื่อ แปด ปีก่อน และภาพสุดท้ายที่แคปไว้ คือรูปผู้โดยสารทั้งคัน นั่งเรียงรายในรถยิ้มมองกล้อง รวมถึงฝนที่นั่งอยู่เบาะหลัง รถบัสสาย เก้าสิบแปด ไม่ได้อยู่ในระบบอีกต่อไป แต่ชาวบ้านเล่ากันว่า ในคืนฝนตก บางครั้งจะเห็นรถบัสเก่าแล่นผ่านถนนภูเขา จอดที่ป้ายที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ บางคนได้ยินเสียงกระซิบว่า เที่ยวสุดท้ายแล้วนะ เรารอคุณอยู่